สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บ ชาแนล เด้อ เช้านี้บรรยากาศเงียบสงบค่ะ ทุกอย่างอยู่ในความสงบ เห็นไหมคะ ดอกไม้ รอบๆบ้านค่ะ เห็นไหมคะว่าอะไรเปลี่ยนไป บ้านที่บ้าน ทุกคนเห็นไหมคะว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้าง รู้สึกโล่งโปร่งใช่ไหมคะ โล่งโปร่งใช่ไหมคะ เมื่อสองสามวันที่แล้ว คุณหมอท่านให้คนงานในในรอพอนะคะ ในโรงพยาบาลมาตัดแต่งตัดติ่ง ตัดแต่งตัดกิ่งต้นไม้ค่ะ ต้นโมก มันก็เลยดูโล่งค่ะ ดูโล่งแล้วก็ป้าจุ๊บก็ว่าดีนะทุกคนดีนะ เมื่อก่อนมันแลอึมครึมอะเพราะมันมันสูงเนาะมันสูงมันยังไม่ได้ตัดแต่งอะแต่ว่าพอมันสูงมันก็มีดอกอะมันก็ดีคนละอย่างค่ะทุกคนดีคนละอย่าง ตอนเช้าก็บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ ในตัวรอบๆหมู่บ้านที่ป้าจุ๊บอยู่ในตัวเมืองจันทบุรีค่ะ เฉพาะบริเวณบ้านที่ป้าจุ๊บอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ฟังเสียงนกเสียงการ้อง ดื่มกาแฟไป ทานขนมไป ซึมซับเอาบรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนป้าจุ๊บก็ไม่ได้เดินไปไหนเนาะ เดี๋ยวสายๆก็ถึงจะขึ้นไลฟ์คุยด้วยค่ะ อยากจะคุยด้วยแหละ ถ้าไม่ได้คุยด้วยก็รู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนอะไรขาดหายจากชีวิตไป หลังจากที่มาทำ YouTube แล้วนะคะทุกคน มันก็โอเคนะทำ YouTube อะคลายเหงาได้ค่ะทุกคน เรามีเพื่อนเราได้รู้จักเพื่อนใหม่เยอะ หลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้เราได้รู้ได้เห็นเนาะ มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราทำใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เนาะ ถึงจะไม่ทั้งหมดซะทีเดียว